มื้อเช้าหลังออกกำลังกายก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ พยายามกินให้ได้ มีไข่ มีผลไม้ มีผัก แล้วก็แบบเพิ่ม dressing ไปหน่อยนึง ให้มีรสชาตินิดนึงจ้ะ มีผักโขมอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ เขียวๆนี่คือผักโขมเนาะ นี่ มื้อเช้าของเรา อากาศวันนี้ดี ตอนแรกบอกว่าฝนจะตกทุกคน ไม่ตกนะ อากาศดีมาก อากาศดีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงวันนี้ เมื่อวานวันจันทร์ไม่ได้ทำคลิปนะทุกคน เพราะว่าไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกไง สถานที่คนเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ถ่าย วันนี้ก็เลยว่างนิดหน่อย ดูน้ำแข็งทุกคน เหมือนลานสเก็ตเลยเนาะ <laughs> ยาวไปนู่นเลย คือแดดออกนี่ยังหนาวอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ว่าอากาศจะร้อนนะ หนาวอยู่เลยจ้ะ เนี่ย เหมือนลานสเก็ตเลยจริงๆนะ
Fett fint. Herregud.
Ja, det er litt coolt. Gammel som kom ut der.
Mm.
Så att vi det är telefon och karta.
ปีกไก่
ปีกไก่
อันนี้หมักทิ้งไว้เนาะทุกคน
อือหือ
เดี๋ยวจะเขียน เครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างเนาะจำได้อยู่ว่าใส่อะไรบ้างทุกคน
อือหือ โอ้ดีมาก
เพราะว่าตอนทำอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิป
อือหือ
พอดีว่ากล้องอ่ะ <laughs> ไม่ได้ ชาร์จแบตไว้นะทุกคน
ครับ
<laughs> เมื่อเช้านี่
แล้วก็ไม่มีอังยองไทยสวยให้แม่ใช่ไหม
ถ่ายสวยไม่ใช่สวยครับสวย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะทุกคน ไม่เอาน้ำ
อืม
เดี๋ยวเข้าเตาอบ แค่นี้ก็น่ากินแล้วบ่ทุกคน
ครับน่ากิน
ใส่เตาอบ
เตาอบ
ความร้อน200นะ
200
แล้วก็กะ นาทีเอากะว่า
อือฮึ
เราดูว่าเราชอบแบบไหนแบบ
ครับ
แล้วแต่ความชอบเลยให้สุกก็พอนะทุกคนโอเคอบไปจ้า
อือฮึ
ได้แล้วมั้ง
อืม
<laughs> ทุกคนนี่กลับไปสองด้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เนาะ ข้าวเหนียว ระวัง เทดีๆนะ <laughs> กิ้งออกจากถาดนะเขียบเอ้ย
Skal jeg legge tilbake?
จะได้ เออ ทุกคน
โอ้
เป็นข้าวขาวกับข้าวดำนะทุกคนผสมกัน เอาข้าวขาวเยอะกว่านะ อันนี้ข้าวเหนียวขาวหมายถึงข้าวเหนียวขาว
ว้าว
ไม่สับข้าวนะ ก็คือแค่ยกมันขึ้นมาส่าย
ครับ
ให้อายมันออก
นี่ ครับ ว้าว ไม่ชอบทำได้
เพราะว่าข้าวก่ำสมัยนี้นะจ๊ะเพิ่นบ่เหนียวติดกันเหมือนเมื่อเฮาเป็นตอนเด็กๆแล้วจ้ะ เพิ่นมันไม่มีการแบบเปลี่ยนแปลงเยอะจากข้าวเหนียวดำอ่ะ บ้านข่อยก็เอิ้นข้าวก่ำจ้ะ ตอนเนี้ยต้องผสมข้าวขาวเด้อจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวขาวต้องผสมน้ำเพราะว่าบ่ซั่นน่ะ เพิ่นสิเหมือนข้าวสวยเลยจ้ะ เวลาหุงไปเวลานึ่งไปจั่งซี้จ้ะเพิ่นสิบ่ติดกันเลยถ้าบ่ใส่ข้าวขาวเนาะจ้ะทุกคน หั่นล่ะ
มันจุ๊บแกงมากเลย
เอาอายมันออก
ครับ
จะได้กินบ่มื้อนี้บ่ได้ไปฟุตบอลบ่
บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปก็ซอยแม่แน่
ครับ
สายไป เสร็จยัง
ครับก่อนจะใส่อันนี้
ก่อนจะใส่กระติบข้าว
กระติบข้าวต้องชิม
ต้องใส่ปากก่อน โอ้ยพี่น้องเป็นอยากซิม คือคำใหญ่แท้
บ่
เป็นจะได้
อืม
หอมข้าวดำไหม
อืม
ใครอยากกินนะ กินกับอะไรนะ
ไก่ปีกไก่
อบนะ
อืม
กับ
ผัก
ผัก
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใครจะจิ้มเนาะ เอาใส่กระติบให้แม่
ใส่กับมือ
ครับ เอาตัวนี้ก่อน ชามกระติบหน่อยก่อน
มันฮ้อน
ก็รู้ว่าร้อน ทำได้ปะ
ทำได้
โอ้ไม่เอาครับ ยกขึ้นมาอย่าทำอย่างนั้นครับ
นี่
พอปะล่ะ ม้วนๆมันหน่อยวะ
อย่างนี้ มันจะเก่งมากเลย
เอานี้สิลูกตักแบ่งออกเนี่ย เอาตักออกแบ่ง นี้ครับ
ตักออกแบ่ง
แบ่งเอาที่เราต้องการ
ครับ
ถ้ามันร้อนมาก อิ่มบ่เยอะ
อิ่มสิ
อีหลีบ่
ไม่ดีสิ
เอาใส่นี่ครับ
เราก็เอาอันนี้
ใส่อันใหญ่ ม้วนๆนะ
ว้าว
อ้าว <laughs> จับได้
แม่จับได้ไหม
ไหนมันจะไม่ติดถ้าใช้ข้าวดำเยอะมันก็จะไม่ติดนะ
นี่ใส่แบบนั้น
อ่ะ จะไม่ม้วนให้แม่เลยหรือเออใส่ไปงั้นน่ะมันร้อนเออ
นี่
เอาอีกครับนี่อุ้ยเสียดายมัน ปิดดีๆครับว่างั้นนะ ปิดดีๆ
นี่
เอานี้ปิดไว้ก่อนครับ
นี่ทุกคน
ม้วนดีๆม้วนปิดดีๆให้ความร้อนมันยังอยู่
นี่
ครับ
ใส่ตรงนี้ทุกคน โอ้อย่างนี้
ม้วนครับม้วนก่อน ม้วนปากถุงก่อนครับ
อย่างนี้
เออไม่งั้นอายมัน ความร้อนมันจะออกมันจะแข็งครับ อย่างนั้น โอ้โหได้แล้ว
ได้
ขอบคุณมากที่ช่วย
ช่วย
คิดว่าได้แล้ว
ว้าว
ได้ปะ
ได้ครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
จริง
อือฮึ ว้าว
น่ากินอยู่ เอา
Jag ska.
แล้วทำไมไม่ถ่าย ก็แม่จะจัดแล้วจะมาถ่ายเนี่ย น่ากินหมดทุกคน For Shelly. แม่ไม่ได้ชิมรสชาตินะเนี่ยตอน หมักเนี่ยไม่รู้เป็นไงเนี่ยอเล็กชิมรสชาติตอนจะไอ้นี่เป็นไงอะ
อร่อยมาก มันออก เค็มนิดนึงแต่ว่ามันใช่เค็มมาก
มันเค็มกินได้หรือว่ามันเค็มกินไม่ได้
เค็มกินได้
อีหลี
ครับ
ไม่โกหกทุกคน
ไม่โกหก
อุ้ยทุกคนมีตำแตงด้วยจ้าทุกคนจ้า เป็นผักกาดแก้วนะจ๊ะ ปีกไก่อบเนาะ ข้าวเหนียวตามที่เห็นจ้ะและตรงนั้นเป็น
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
นั่นแหละ บ่ได้ซิมเดี๋ยวให้แมทธิวซิมพี่น้องนั่นแหละ
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้วโดนแล้วไม่ได้เห็นอังยอง
โดนแล้วเหรอเมื่อวานมั้ง
ครับ
<laughs>
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
วันนี้นักฟุตบอล
ไปเก็บมาอีกแล้ว
ไม่ได้ไปฟุตบอล ได้หยุด1วัน
ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้หยุด1วันหรือ2วันนี่แหละเนาะ
สอง
Baksida säger สวัสดีครับทุกคน
บักซีดา
I play no football today too.
บักซีดาได้หยุดอาทิตย์ละ2วัน อีแม่ไม่ได้หยุดเลย7วัน
ยังไม่ได้หยุดเลยด้วย
7วันทำงาน7วันไม่ได้หยุดเลย
ทำการบ้าน7วัน
เฮ้ยคักแน่จ้ะทุกคนจ้ะชีวิตเนาะโอเคกินข้าวปั่นข้าวเหนียวกันเด้อจ้ะทุกคนจ้ะตามที่เห็นอาหารมีแค่นี้พออิ่มไก่2กิโลจ้ะ โอเคเลยได้กินน้ำได้ห่อน้ำแท้ๆจ้ะทุกคนมาจกข้าวเหนียวกันจ้า อ่ะไป
Thank you.
หยอง
ครับ
เขียบ
ขอบคุณอีลีเดอร์
Bara för att jag
อืม ติบส่วนรวม ติบส่วนรวมกับสิใหญ่แน่จักหน่อยอีแม่เป็นคนจก <laughs> จ้ะ ทุกคน
Har du?
Forskjellig
Yes.
แตกต่างว่าสั่น forskjellig เนาะทุกคน กินเลย Varsågod เอาเลยเอาเลยทุกคน
เอาเลย
มากินน้ำกันจ้ะ
จะทำเมียงไก่
เมี่ยงไก่เหรอ
ไม่ต้อง
และไม่ตรง
ไม่ต้องทำ
ข้าวเหนียว ประมาณนี้
Okej, vi smakar först då.
Vänta! Vi kan ju ta lite grejer först.
Vad ska vi göra med
Nej.
Jag börjar då.
Varför är du så stressad?
Mamma.
Finns det bara sallad och kyckling?
Mhm. Jag väntar.
ต้องให้จาน
ต้องให้จานสวยๆ เขาจะให้ทุกคนเบิ่งก่อนจ้ะ
ทุกคน
นี่ เพิ่นมักปีกไก่นี่จ้ะ
ทุกคนวิจารณ์
ปีกกลางนี่
Här
ทางหนึ่งก็ยานแต่บ่ได้ส้นเขา
อืม อืม
อืม
ยังไงอะ
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเนาะ
อือหือ
แมทเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำส้มตำสิ
ครับ
อือหือ
มันแซ่บไม่รู้ว่าแซ่บ
อร่อยยัง
อือหือ
ใส่พริกกี่เม็ด
ใส่พริก13เม็ด
สิ
บ่ตายดอก
มันเหมือน50
มันเหมือน50รู้ แต่อยากให้ชิม
อืมอืม
เออนี่แซ่บวะ
อืม härligt.
ปลาแดก
Lite salt sur. อืม
แซ่บต้องกินแบบนี้
แต่ว่าไม่ทำไมต้องกิน ส้มตำเพราะว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มเลย พ่อกับอเล็กเขาไม่จิ้มหรอก
อืม
อืม
นี่ไงไม่ใช่อันยองทำไมต้องโกหกทุกคนอีกแล้ว
ชิมได้ ไม่ใช่กินชิมได้
อืม
ต้องกินเมี่ยง อืม อืม
ทางนี้กินบ่ปากบ่เว้าเมื่อสามหน่องแล้วจ้ะสามหน่องหน่อย
But very small.
หืม
อืม
It's small one, that's why.
เหรอ
Yeah. This is a very small baby chicken.
เหรอนี่แคบหมูจ้ะแคบหมูกินกับส้มตำ
Cut more with the
แคบหมู
แคบหมู
กรอบสนั่นยังกรอบสนั่นอยู่
แคบหมูกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
<laughs> ลองดู
Like you say,
โอ้ยล้น
not eat too much rice, eat chicken.
กินไก่เยอะๆพอข้าวนิดเดียวพอ
Yeah.
เอาสลัดเอามากินสลัดนะ
<laughs>
กากหมูข่อยล้นเมิดพี่น้อง
Have we?
ทำไมไม่กินสลัด
Yeah, sorry.
อ่าอืม
ไหน
Är den ätit?
ลอย
กินยังไงอะเขาไม่กินข้อไก่
อืม
ไม่กินก็ช่างเถอะ
ก็เลยจะแอม
ผักอร่อยมากผักกาดแก้ว
อืม
วะมันกรอบแข็ง
กรอบ
อืม
ไม่ใช่กรอบ
อืมกรอบ
กรอบ รอเรือ
I tell you I can help you learning to speak Thai.
รอเรือใช่ไหม
รอเรือ
กรอบ รอเรือ
Bra.
เรือเรือ
เรือ
บางทีแม่ก็ไม่ออกรอเรือไง
อืมอืม
ไม่ออกเป็นรอลิงใช่ไหมล่ะไม่ออกรอเรือแต่จริงๆมันกรอบ
อืม
แต่เวลาเราพูดนะกรอบกรอบกรอบใช่ไหม
อืม
อืมบางทีก็สอนผิดไง
อืม
แต่ไม่ใช่มันกรอบนะ
อืม
แต่รู้อยู่อเล็กพูดอะไร
อืม
เข้าใจที่อเล็กพูดไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
กรอบไม่ใช่อีสาน
ภาษาอีสานมันเอิ่นว่ากรอบ
อืมผมว่าอีสานทุกคน
อ๋อไม่ใช่ทำไมโกหกทุกคนอีกแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวผมรู้
โอ
มันเป็นกรอบ
้
มันอยู่ข้างบนไม่เอา
เดี๋ยว
อือฮึ
กินไป อยากกินแค่ส้มตำกับข้าวเหนียวเฉยๆวันเนี้ยไก่ก็ไม่อยากกิน กินไปหนึ่งชิ้นเอง
Me too.
โอ้โห me too you know I know it เบิ่งเพิ่นว่า
Hur många du ätit?
เพิ่นกินหนึ่งชิ้นพี่น้อง
Tre. Jag tre.
นี่ข่อยกินหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นกับหนึ่งชิ้น <laughs> บ่คือกัน I know it คักแน่กินไป
Räkna då.
กินไปเพราะ
ครับ กินไปพ่อ ถ้าแซ่บก็กินสิ
แซวเล่นเฉยๆหรอก
Det är jävla gott.
ครับ
อร่อยมาก
Ja.
ไม่ต้องเสียใจ
I say that with a little bit different words.
อืมอืม
อือหือ
มันนุ่มใช่ไหม
อืม
มันไอ้นี่ออกมาเลยใช่ไหม
มันนุ่ม
นุ่มมาก
เหมือนซุปเปอร์สปิน
อยากกินอะไรเผ็ด
ไผถูกหวยแน่พี่น้อง
Oh, maybe I take one more.
ไผถูกลอตเตอรี่แน่ข่อยซื้อ04มันออก05 07เบิ่งเป็นตาซังบ่
ๆอืม
It's not go Thai Lotto.
Kanske vi får vara.
Jeg kjøpte det var det
หนึ่ง
04. Hva det kommer? 05 og 07.
อืม
ซื้อหวยก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย วาสนาคันบ่ออกแห้งก็คือสิบ่ได้เงิน
หืม
อันยองกินเยอะมาก
มองอะไร
Du äter många. Har du kollat halsen?
อาเขียบบอกว่าอาหยองกินเยอะมากแล้วสั่น
Laughing to Papa, yeah?
ไม่จุกินสี่
กินไป
กินไปวันนี้อันยังหิวข้าว
En till.
ดูไหมจะมีหุ่นตรงนี้ไหมใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้
มีรูอ่ะ
ครับ
อือหือเหมือนโดนัทของอันยองโดนัท
โดนัทอันยองไม่มีรู
ไม่รู้ครับ
ทำโดนัทหารูโดนัทไม่เจอ
<laughs>
ตำแตงอร่อยมากแต่เผ็ด
น้ำบ่แพ้
<laughs> เผ็ดอยู่
มาสู้กินได้
เนาะ
ให้งอนด้วย
เพราะว่าทุกคน เป็นคนไทย
เป็นคนใต้ต้องกินปลาแดก คนอีสานคนใต้กินปลาร้า แต่บางคนก็ไม่กินเนาะปลาร้าเนาะ
Bra paraply.
อยู่ไม่กินไม่แก่
อยู่ไม่กิน
Bara den, ja.
ไม่ก็หก
อืม
Låser fettväcken på dig.
Fettvecken. Så här, när magen är så här där, den låg under så där.
Alltså du är så fet!
Men du som var fet. Alexander, sluta kladda.
Alltså sluta med inte mitt hår!
เจ็บ
Vad?
เจ็บ
Och งี่เงางี่เงางี่เงา
Du är jättetorra händer.
Nej, nej, det är ris som har torkat. Det är ris som har torkat.
Jo!
สวัสดี
Men sluta nu då, kom igen.
สวัสดีทุกคน
ทุกคน
Det här baby.
เจ๊ เจ๊ ไม่เจ๊จักรจีอันยอง ได้กาแฟใช่ไหมจักรจีจักรจี
จะไปจักรจีเขาทำไม
ทำไมฮะต้องตีมาจุกเจ็บมาก
จักรจีทำไม
จะตายทุกคน
โอ้ยดราม่า
Drama queen.
โอ้ยดราม่า
Drama queen.
I can't breathe.
มันไอ้ดูตีพอ
จักไม่จักรจี
เดี๋ยวมันจะ
ดูตีอีกแล้วเบบี้เบบี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม
เออ โอ้ยเนาะทุกคน เอ้า อิ่มแล้วทุกคนจ๋าอิ่มแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวให้ป้าป้าห่อเขาอุ้ยเหลือเยอะอยู่เด้อนี่
Måste ha lite mer ris.
เขาใส่ถุง
Ew, vad äcklig du är.
นก
Hon sa sluta.
โอ้ เอาไปกินข้าวเหนียวนี่ไปนอนแท้ๆเลยอันห่อเขามืออื่นนี่เนาะ
And then we must take some chicken.
เออเอาเถอะ ไปเยอะๆ เนี่ยสอง
Ja.
พอบ่
Nej, jag kan ta en till. Oj. Like this. Yeah.
โอ้ได้หนึ่งห่อพี่น้อง ข้าวเที่ยงมื้ออื่นจ้ะทุกคนโอ้โห ละกินแล้วก็หยอกกันเนาะจ้ะทุกคนโอ้ยอิ่มพี่น้องเอ้ย
ทุกคนเห็นแล้ว
กินแต่ตำแตงแล้วก็ปีกไก่น้อยนึงจ้ะนี่ปีกไก่น้อยนึง
ทุกคนเห็นแล้ว
เห็นว่า
อันยองตีแมทธิว
Det var han bilden ทุกคนเห็น
จักสิว่าไผแล้วบัดเนี่ยโอเคจ้าสุผู้สุคนมื้อนี้กะอาหารง่ายๆเนาะจ้าทุกคนจ้าข้าวเหนียวปีกไก่อบเนาะตำแตงขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคนเพราะว่า ติดธุระส่วนโตนั่นแหละจ้ะตามที่บอกมื้อนี้กะมาแล้วเนาะจ้าขอบคุณที่แวะทักทายด้วยจ้ะขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.